สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันนี้หนูแหม่มจะพาทุกคนไปซื้อกับข้าว เราไปซื้อกับข้าวด้วยกันนะคะ เราจะพาไปดูร้านขายกับข้าวเดลิเวอรี่กัน มีหยังให้กินแน่มื้อนี้ มีอะไรให้กินบ้าง
ต้มข่า ต้มเครื่องใน หมูปิ้ง
ได้หมากถั่วมาแต่ทางใด
บ้านโนนสูง
อ๋อ เฮือนนั่นน่ะเหรอ
น่าจะเฮือนหยังล่ะบ่ฮู้
เฮือนที่ว่าปลูกอยู่ทางตะวันออกบ้านน่ะ
แม่เฒ่าอาวิทย์
เอาอะไรไหมคะพัด เอาหยังบ่ลูก เอาอะไรไหม
มีหมูฝอย มีหมูปิ้ง
เอาหมูฝอยไปลูก
มีไข่ปิ้ง
เอาหมูฝอยไหม โอ้ย แล้วก็แนมเบิ่งแม่แหน่ติลูกค้าเอ้ย
หมูหวาน หมูฝอย
นี่ นี่หมูฝอย ข้าวเหนียวหมูฝอยอะ เอาไหม เอาไหม เอาก็เอาอย่า เอาสอง จะซื้อหยัง
กี่อัน สองบ่
เอาสองอันละ ไปซื้อหยังไปวัดดีวะ มื้อนี้วะ
อยากไปห้างไหม
มีแต่แนวอีหยัง อันนี้คืออะไร
เครื่องใน
เครื่องใน เอาต้มเครื่องใน โอ้ย เอาตัวนี้ สองอันนี่แหละ จักบาท
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 70 บาท
อุ้ย ร้านนั้นมีกับข้าวสำเร็จ กึ่งสำเร็จหลายมาก <laughs> รับกับข้าวกึ่งสำเร็จ
สำเร็จ
กึ่งสำเร็จรูป
ปิดแล้วบ่ ปิดแล้ว
ปิดแล้ว ปิดวันนี้แหละ อันนี้จักบาทเนี่ย
50 บาท
แล้วหมู
หมูบด 25
หมู 25 สัตว์สิวะ ใส่แตง เอาหมูด้วยนี่แหละอ่ะ พริกหยวก
กะเพราพอดี
พอดี ใช่ไหม
ผัดกะเพราพอดี
แม่น หืม งาดำกับนมสดเหรอ <laughs> มันมาแนมทางเหรอ ไม่ อันนี้เราลดค่าใช้จ่าย นี่แหละกับข้าวยามเช้า จักบาท
บาทหนึ่งพอดี
1 บาทพอดีเลยเหรอ โอเค